มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โรงเรียนสวนกุหลาบนนท์ประกาศเลิกเรียน เลี่ยงม็อบชุมนุมห้าแยกปากเกร็ด ตำรวจดูแลการจราจรและการดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมในจังหวัดนนทบุรีประกาศเตรียมชุมนุมบริเวณห้าแยกปากเกร็ด ในช่วงเย็นนี้นะคะ ทำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมรับมือ ทั้งการดูแลการจราจรแล้วก็การดูแลความเรียบร้อยค่ะ ล่าสุดนะคะ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจังหวัดนนทบุรีออกประกาศ เลิกเรียนก่อนเวลาเป็นกรณีพิเศษ หลังได้รับการประสานจากสภ.ปากเกร็ด ว่าจะมีการชุมนุมทางการเมืองบริเวณห้าแยกปากเกร็ดนะคะ โดยเห็นควรให้นักเรียนเลิกเรียนตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา แต่ระหว่างนี้ครูและก็บุคลากรจะอยู่รักษาการที่โรงเรียน จนกระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนในการเดินทางกลับบ้าน อย่างปลอดภัยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ